สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox ในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ผมได้ลงคลิปนี้นะครับไปบน TikTok นะครับก็มียอดวิวมากกว่า 160,000 วิวนะแล้วก็หลายๆท่านนะครับก็บอกว่าเฮ้ยคิวใน TikTok เนี่ยมันเร็วเกินไปนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลงใน YouTube แบบว่าละเอียดทีละจุดทีละจุดนะครับแบบช้าๆค่อยๆทำสามารถทำตามกันไปได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะครับก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนั่นคือแฟนเพจของ Q Money Mentor นั่นเองนะครับก็จะอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีหรือต่างๆนะครับที่จะทำให้คุณรวยขึ้นนะครับอยู่ในช่องทางนั้นไวกว่าช่องทาง YouTube อีกนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่อย่าลืมไปติดตามนั่นก็คือ TikTok KAIKEWQ นะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 6,000 คนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อการเสียเวลาครับไปรับชมกันครับ
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการขายทิปแต่ได้กำไรกันจริงๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็เข้าไปที่ TikTok แล้วก็กดไปที่ TikTok Shop เรานั่นเองนะ กดเข้าสู่ไปได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดตลาดสินค้า จากนั้นนะครับให้เราเลือกตัวกรอง จากนั้นให้เราเลือกค่านายหน้ามากกว่า 15%ดูผลลัพธ์ครับผม แล้วให้เราเลือกสินค้าที่เราถนัดในการขายหรือว่ามีความรู้ในการขายนั่นเอง คิวขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ นี่นะครับเป็นกระเป๋าเดินทางนะ สนใจตัวไหนคิวก็จะแคปไปเลยแคปไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็กดบันทึกครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่เด็ดๆเลยนะครับ นี่เลยฮะเมื่อ ขอหน่อยนะครับผมนี่ครับ รูปสินค้าจริงนี้มันเด็ดมากนะ สิ่งที่เราจะไปลงนะจากนั้นเราได้รูปสินค้าเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้าไปที่แอปสีฟ้าของเรานั่นเองนะ สำหรับใครที่ไม่อยากลงวิดีโอนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ในการทำได้กำไรจาก TikTok เหมือนกันนะ ก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ หรือว่ากดที่ตรงนี้นะ Marketplace ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นนะครับ ก็กดไปที่โปรไฟล์ก็จะขึ้น แล้วเราก็ search คำว่า Marketplace ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับผม กดไปที่ Marketplace ครับ แล้วเราก็กดคำว่าขายได้เลยนะ จากนั้นเราก็เลือกสินค้าครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็รูปที่เราบันทึกมาใส่เข้าไปได้เลยนะ เขาก็จะบอกว่ากฎนะครับคืออะไรบ้างนะ ห้ามขายสัตว์ห้ามก็ดูตรงนี้ตามไปนะครับผม โอเคครับจากนะครับกดสร้างได้เลยนะ โอเคครับ เราก็ใส่รูปไปที่เราตัดเรียบร้อยนะครับ นี่ลักษณะนี้นะปึ๊บปึ๊บนะสวยงามครับผมเราก็มาดูนะครับว่าเขาเป็นสินค้าอะไรนะครับผม กลับมาก่อนนะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเดินทาง 24 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะ นี่นะครับผมนะครับ เราก็จะใส่คำนำหน้าไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยที่อยู่ในแอปสีฟ้าใน Marketplace ตัวนี้เนี่ยเขาจะชอบนะครับอ่านชื่อมากๆเลยนะ ถ้าเราทำชื่อพาดหัวได้ดีเนี่ย ลูกค้าจะสนใจสินค้าเราเยอะครับผม แล้วก็ลูกค้าใน Marketplace ของแอปสีฟ้าเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับ ก็เยอะมากมากเลยนะครับ มากเท่ากับคนที่เล่นแอปสีฟ้าตัวนี้เลยนะ คุณคิดดูว่าถ้าเกิดคุณโพสต์ลงไป ในจังหวัดของคุณนะครับก็จะได้เห็นก่อนแล้วคิดดูว่าคนทั้งจังหวัดเห็นสินค้าของคุณ คุณจะขายได้สักเท่าไหร่ครับส่วนราคานะครับผมก็จะใส่ราคาตามนี้เลยนะเขาขายอยู่ที่700นะทำไมคิวถึงไม่บวกเพิ่มนะครับเพราะว่าเราได้ค่าคอมจากนายหน้าอยู่แล้วนะค่าคอมหรือกำไรจากนายหน้าอยู่แล้วนะตั้ง280นะ300 บาทเลยนะ300 บาทเลยนะที่เราได้ไปนะนะครับเขาก็ขึ้นมาเป็นกระเป๋าเดินทางให้เราเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นสภาพนะครับเราก็ใส่ใหม่ไปนะครับผมคำอธิบายเราใส่ไปได้เลยนะครับผมว่ายังไงบ้างนะเน้นย้ำนะถ้ามาลงใน Marketplace นี้ต้องเป็นภาพจริงเท่านั้นนะครับลูกค้าจะสนใจมากๆจัดส่งฟรีชำระปลายทาง สำหรับใครที่อยากเล่นแคมเปญจัดส่งฟรีนะก็สามารถใส่เข้าไปได้นะผมแล้วก็ชำระปลายทางได้อยู่แล้วนะสำหรับสินค้าที่มาจาก TikTok Shop นะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถสร้างรายได้ได้แบบหลักหมื่นได้เลยนะครับผมหลักหมื่นได้เลยนะ ลักษณะนี้นะครับที่จะใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเราต้องกระตุ้น engagement ครับสำหรับ Marketplace ในแอปสีฟ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราทำให้ลูกค้าทักแชทเรามากเท่าไหร่นะครับสินค้าเราจะถูกเปิดการมองเห็นครับและเมื่อสินค้าเราถูกเห็นมากขึ้นเราก็จะมีโอกาสขายได้มากขึ้นนะครับนี่เป็น keyword ที่จะเป็นสำคัญหลักๆเลยครับดูสีทักแชทให้ลูกค้าเกิดการทักแชทเรามากที่สุดครับลูกค้าจะสนใจไม่สนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมอยากให้ลูกค้าทักแชททั้งนั้นนะครับผม เดี๋ยวมันติดไปหรือเปล่า โอเคไม่ติดไปนะตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็จะมีนัดรับหรือจัดส่งหน้าประตูบ้านพบปะอันนี้ผมก็จัดส่งหน้าประตูบ้านนะเพราะเราไม่ได้มีสินค้าที่ตัวเองเนาะแล้วก็ซ่อนจากเพื่อนไหมสำหรับใครนะครับที่อยากจะขายของบนแอปสีฟ้าแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนเห็นโพสต์ของเรานะครับเราก็สามารถปิดไปได้นะแต่ของคิวเปิดไว้นะครับผมไม่เป็นไรอยู่แล้วนะโอเคครับเพราะว่าตอนที่เราไม่มีจะกินนะครับเพื่อนก็ไม่ได้สนใจเรานะฉะนั้นแล้วเราอยากขายเราก็ขายไปเลยครับผมถ้าเกิดใครปิดเพื่อนนะครับก็ไม่สามารถแชร์ลงกลุ่มได้แต่ถ้าแชร์ลงกลุ่มได้ก็แนะนำเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้าไม่ใช่ว่ากลุ่มที่ไม่เกี่ยวกับสินค้าเลยอย่างเช่นเมื่อกี้กระเป๋าเราก็ควรแชร์ไปในกลุ่มกระเป๋าหรือการท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่แชร์ไปในแบบแม่และเด็กหรือว่ากลุ่มกาแฟหรือว่ากลุ่มงาน EDM อย่างเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าคุณจะโดนแบนเปล่าๆนะครับผมแล้วเราก็กดเผยแพร่ได้เลยแค่นี้ครับคุณก็สามารถลงขายได้แล้วเห็นไหมนะครับแล้วเมื่อลูกค้าเข้ามานะครับเขาก็จะทักมาแชทใน message ของคุณนะครับใน Marketplace มันจะเป็นลักษณะ นี้นะครับผมมันก็จะมีกล่องข้อความลักษณะ Marketplace ขึ้นมาลักษณะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวประกาศนะ หรือว่าเนี่ยครับก็จะมีคนทักเข้ามาเยอะแยะมากมายดูนะครับนี่เห็นไหมครับมีทักเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับตัวการขายใน Marketplace นะครับผมแล้วเมื่อลูกค้าสนใจแล้วทำยังไงต่อนะครับหลังจากที่ลูกค้าสนใจนะครับแล้วก็ให้ชื่อที่อยู่กับเรามานะยังต้องโอนไม่ต้องโอนก็ได้นะให้เราก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเรานั่นเองนะจากนั้นเนี่ยเราก็กดเพิ่มสินค้าตัวนี้ลงไปครับต่อครับต่อยังไงครับต่อยังไงนะครับ กลับไปที่หน้านี้นะครับกดนะครับแล้วก็กดซื้อด้วยตัวเองนะครับผม แล้วก็เลือกสีตามที่ลูกค้าบอกมาเลยนะ จากนั้นเรากดซื้อด้วยคูปองหรือซื้อด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าถ้าเราปิดลูกค้า700ก็ให้เป็น700นะครับเดี๋ยวลูกค้าบอกเฮ้ยทำไมราคาไม่ตรงเดี๋ยวเขาไม่เอานะครับผมถ้าเกิดเขาไม่เอาเนี่ยเขาปฏิเสธเราก็ไม่ได้ค่าคอมนะครับผมนะครับเราก็กดสั่งซื้อจัดส่งไปตามที่ลูกค้ากดเรียบร้อยครับหลังจากที่ลูกค้ารับสินค้าแล้ว TikTok ก็จะโอนค่านายหน้ามาให้เราแค่นั้นเองครับผม
และก็จบไปแล้วนะครับวิธีการนำสินค้าจาก TikTok Shop มาลง Marketplace ให้แชทแตกคือเชื่อว่าถ้าทุกคนทำตามเนี่ยแน่นอนนะครับก็มีลูกค้าทักเข้ามาอย่างต่ำๆก็ 1-2 คนแล้วนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอเนื้อหาที่คิวลงไปนะครับมันเป็นแค่บางส่วนของคัมภีร์แชทแตก 100% ของตัวนี้นะครับผมซึ่งไอคัมภีร์ตัวนี้เนี่ยคิวได้สอนตัวแทนมากกว่า 2,000 คนนะครับแล้วมียอดขายต่อปีนะครับมากกว่า 30 ล้านบาทเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยฮะซึ่งก็มาจากเหล่าตัวแทนนะครับที่สามารถสร้างยอดขาย 1 คนนะครับที่ไม่เคยขายของออนไลน์เนี่ยสามารถสร้างยอดขายต่อเดือนได้มากสูงถึง 1 ล้านบาทครับผมและเทคนิคตัวนี้นะครับนั่นก็คือคัมภีร์ Marketplace แชทแตก 100% ครับผมเราจะสอนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นแบบจับมือทำว่าคุณสมควรลงของยังไงลงของไปแล้วเนี่ยอยากให้แชทมาต้องลงเวลาไหนลงช่วงไหนยิง ad ดีไหมถ้าเกิดลงสินค้าไปแล้วเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมีคนทักกระจายแล้วแต่ผ่านไปวัน2วันเนี่ยเฮ้ยทำไมสินค้าตัวเดิมเนี่ยไม่มีคนสนใจเลยเราต้องทำยังไงครับผมคิวได้มาหาทางออกให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วอยู่ในคัมภีร์แชทแตก Marketplace 100% หลายหลายคนสนใจอยากที่จะเริ่มเรียนแล้วใช่ไหมครับผมก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยผมแจกฟรีครับผมแค่ทุกคนนะครับซื้อคอร์ส Shopee Lazada หรือ TikTok เสือนอนกินตัวไหนก็ได้นะหรือจะซื้อทั้ง 3 ตัวก็ได้นะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ 1,990 บาทคุณก็ได้คอร์ส Marketplace แชทแตก 100% ไปแล้วครับผมแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมอย่างที่2นะครับที่คุณจะได้ไปนะครับนั่นคือ 5 วันสู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับเทพครับ5 วันนี้ครับผมจะสอนวิธีการเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับผมว่าคุณจะต้องมีการจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินของคุณยังไงเพื่อให้เงินของคุณทุนไม่จมไม่หายและมีเงินไปต่อยอดได้นั่นเองนะครับผมและในคอร์สที่ 3 ที่ผมจะแถมไปเนี่ยผมขออุบเป็นความลับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถทักแชทได้ที่รายละเอียดคลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้วครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม